เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox นะครับกับ map Fisch นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอัปเดตใหม่ของ map Fisch นะอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับก็ ขอโทษด้วยนะฮะแล้วก็เป็นการกลับมาอัดคลิปในรอบหลายเดือนที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะฮะอาจจะเดือนกว่าๆเลยมั้งนะ ก็นะครับเราจะมาพูดถึงอัปเดตงั้นก็ตัดไปดูตรงหน้า Discord เลยดีกว่าเนาะว่ามีอัปเดตอะไรใหม่มาบ้างไปเลย และก็สำหรับตัวของอัปเดตตัว Fisch นะครับก็จะมีดังนี้นั่นเองนะฮะก็คืออัปเดต
Ancient Isles.
และสำหรับอัปเดตใหม่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือตัวของเกาะใหม่นะครับซึ่งเป็นเกาะที่ผมยืนอยู่ตอนต้นคลิปนะก็คือ Ancient Isles นะครับแล้วก็ The Megalodon Hunt ก็คือตัวของอีเวนต์ใหม่ที่เกิดขึ้นในเกมนะครับผม ซึ่งตัวอัปเดตเนี่ยก็จะมี2 Bestiary นะครับผมขึ้นมาก็คือของ Ancient Archive และก็ Ancient Essence นะครับผมแล้วก็มี 12 rod เข้ามาใหม่นะครับซึ่งจะเป็น 10 rod นะครับที่สามารถ craft ได้ส่วนอีก2 rod ก็จะเป็นซื้อนั่นเองนะครับผม และก็ตัวของปลาใหม่นะครับทั้งหมด 39 ชนิดนะครับแล้วก็มี 8 mutation ก็คือการกลายพันธุ์แบบใหม่ทั้งหมด 8 รูปแบบนะครับแล้วก็ระบบการ craft เบ็ดตกปลานะครับและก็ Megalodon Hunt Event นะครับจะมี3 Megalodon ไม่มี 3 แบบนะครับซึ่งผมยังไม่ทราบนะครับว่าอีกแบบนึงคืออะไรแต่แบบแรกก็คือจะเป็นตัวของธรรมดาก็คือจะเป็นเมกาโลดอนทั่วๆไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ที่มันจะเป็นเหมือนกระดูกหรือวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็น Eclipse Event นะครับ The Eclipse Event ก็คือ Solar Eclipse นะครับแล้วก็ Meteor Strike Event นะครับเป็น อีเวนต์ใหม่มาทั้งหมด3อีเวนต์ด้วยกันนะครับสำหรับของตัวเกาะใหม่เนาะแล้วก็
Archaeological boat.
และก็มีเรือลำใหม่ขึ้นมานะครับคือ Archaeological Boat นั่นเองนะครับเป็นเรือใหม่ที่ สามารถซื้อได้ในราคา 20,000 นะครับแล้วก็เลเวลนะครับปกติจะตันที่ 500 ตอนนี้ตันเพิ่มเป็น 750 นะครับแล้วก็มีปริศนาขึ้นมาใหม่ก็คือ Turkey นะครับหรือไก่งวงนั่นเองและมีโทเทมใหม่นะครับซึ่งจะเป็น2โทเทมนี้นะครับก็อย่างที่ผมขึ้นให้หน้าจอเลยซึ่งโทเทมแรกเนี่ยจะชื่อว่า Meteor Totem นะครับแล้วก็ Solar Eclipse Totem นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายคุณสมบัติตอนที่ ไป ถ่ายให้ผู้คนดูเลยเนาะแล้วก็มีเบ็ดใหม่นะครับก็คือหรือว่าเหยื่อใหม่นะครับคือ Shark Head นะครับเป็นระดับ Mystical นั่นเองนะครับแล้วก็มี5 Bobber ใหม่นะครับแล้วก็ สามารถได้จาก Bestiary นะครับของเกาะเนี่ยได้ทั้งหมด2 Bobber นะครับแล้วก็มี3 Limited Bobber เข้ามาขายในร้านค้านะครับและก็แน่นอนครับมี เป็น Shiny Model แบบใหม่นะครับสำหรับพวกปลานะครับผมก็จะเป็น Handfish กับ Napoleon Fish นั่นเองนะครับ และก็สำหรับโค้ดใหม่นะครับก็จะเขียนแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เป็น v ีเกลกับ Truffle Worm นะครับผมเป็นของรางวัลให้กับคนที่ใส่โค้ดไปนะครับ และก็แน่นอนนะครับว่าเกาะใหม่เนี่ยมีอะไรใหม่ ๆ มาให้เราพบเจอได้อีกหลายอย่างเลยนะครับผมก็งั้นเราจะมาพาทัวร์กันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับจุดแรกนะครับก็คือจุดที่สูงที่สุดของตัวของเกาะ Ancient Isle นะครับผมก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะ ก็ขึ้นมาด้วยสลิงนะครับหรือว่าจะปีนขึ้นมาก็ได้นะครับผมซึ่งจุดที่สูงที่สุดเนี่ยจะมีของ อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งผมเก็บไปแล้ว ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือจะเป็น Solar Ancient Fragment นะครับ ซึ่ง Fragment เนี่ยทำอะไรได้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายทีหลังในตอนที่ไปถึงอีเวนต์ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับผมและสำหรับตัวของคนที่ใช้ Fish Radar นะครับตรงนี้ก็จะมีที่ตกปลาที่สามารถตกปลาตัวใหม่ก็คือ l i s t e s t i ได้นะครับผม อาจจะอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม และสำหรับ NPC ตัวใหม่นะครับก็จะเริ่มที่ตัวแรกนะครับคือ Meteorologist นะครับก็คือคนที่วิจัยเกี่ยวกับอุกกาบาตนั่นเองนะครับคือเราสามารถนำอัญมณีเนี่ยมาให้ตัวของเขาได้นะครับซึ่งอัญมณีเนี่ยจะมาจากอุกกาบาตนะครับตกลงมาทุกๆกี่ชั่วโมงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็สุ่มเกิดนะครับซึ่งก็จะเกิดอยู่แถวๆประมาณหน้าเกาะตรงนี้หรือไม่ก็แถวๆรอบเกาะเลยนะครับผมและสำหรับที่ต่อไปนะครับคือหมู่บ้านหลักนะฮะที่เป็นที่พักหลักของเราที่จะมาตรงนี้นะครับผมก็สามารถมา save ตัวของสถานที่เกิดได้จากตัวที่ชื่อว่า Innkeeper ตรงนี้นะครับกดคุยนะครับแล้วก็กดตามนี้ไปเลยนะครับว่าจะใช้เท่าไหร่ในการซึ่งใช้ 35 เซนหรือว่าเหรียญในการ save นั่นเองนะครับผมและสำหรับ merchant นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยสามารถขายของได้ปกติ และ NPC ตัวใหม่นะครับชื่อ Chiseler นะครับก็ตัวนี้ทำอะไรได้ตัวนี้เมื่อก็จะมีอิโซนาเดะนะครับที่ติดเหมือนผนึกอยู่ ซึ่งตัวของ NPC ตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยเราแกะผนึกออกจากปลาได้นะครับผม และแน่นอนนะครับตรงบ่อน้ำตรงนี้นะฮะเราสามารถตกฮัลลูกิเนียได้นะครับพร้อมกับตกพวกตัวใหม่ๆในเวสเนอรี่ที่จำเป็นต้องใช้ในเกาะนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปสถานที่ต่อไปกันเลย และสำหรับสถานที่ต่อมานะครับก็คือตัวของ Shipwreck นะครับที่จะอยู่ตรงข้างๆนะครับนับจากเกาะนี้เป็นเกาะแรกนะจากเกาะใหญ่เป็นเกาะแรกก็จะอยู่ที่เกาะที่2ตรงนี้นะครับผม ก็จะสามารถคุยและเสกเรือได้ตามปกติเลยนะครับผม และสำหรับโซนที่3นะครับก็จะเป็นโซนของ Angler Crest นะครับ Angler เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ที่ที่สามารถโหนสลิงไปได้นะครับซึ่งสลิงเนี่ยดูว่าโหนได้โหนไม่ได้ก็สามารถดูได้ตรงวงกลมสีเขียวตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นสีเขียวก็สามารถโหนไปได้นะถ้าไม่มีสีก็ไม่สามารถโหนกลับไปได้นะครับผม และสำหรับเกาะสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเกาะที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะตก Anomalocaris ได้เยอะที่สุดนะครับผมก็จะเป็นเกาะสุดท้ายที่แยกออกมาจากเกาะใหญ่เนาะ และก็จะมี NPC ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนี้ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นะครับ ซึ่งอาจจะมีอะไรที่ทำได้ในอนาคตเนาะและถัดมาใกล้ๆกันนะครับก็คือต่อเบ็ดตกปลานะครับ ซึ่งต่อมาจะเป็นพวนพูดถึงเบ็ดตกปลา 2 อันที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับสำหรับอันแรกก็จะเป็น Stone Rod นะครับซึ่งจะมี lure speed อยู่ที่ 25% Lucky อยู่ที่ 10% Control อยู่ที่ 0 Resilience อยู่ที่ 5 และก็ Max กิโลกรัมได้แค่ 900 ก็ถือว่าเป็นเบ็ดที่ราคาถูกนะครับและเป็นเบ็ดที่ใช้งานได้ง่ายเนาะ แต่ว่าถ้าใช้ระยะยาวนี้อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะราคาค่อนข้างสูงพอสมควรสำหรับต้นเกม ซึ่งสำหรับใครที่ชอบก็มาซื้อได้ที่ตรงเกาะดังกล่าวตรงนี้เลยนะครับ และสำหรับทางใกล้ๆนี้นะครับ ก็จะมีการที่ตกปลาสำหรับปลาที่ชื่อว่าโคเบียได้นั่นเองในเกาะนี้นะครับผม และก็สำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับว่าที่ตก ที่ตัวของการซื้อเบ็ดใหม่เนี่ยกับที่ของการซื้อโทเทมใหม่เนี่ยสามารถหาได้จากไหนก็ตามผมมาเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ สิ่งแรกที่คุณควรทำเนี่ยก็คือขึ้นไปจุดสูงสุดของเกาะอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวที่เก็บหินโซล่าตรงนั้นนั่นแหละครับผม โดยทุกคนนะครับสามารถใช้สลิงนะครับในการโหนแล้วก็ สามารถเร่งตัวเองนะครับให้ไปได้ไวขึ้นได้นะครับผมซึ่งจะประหยัดเวลาในการไปได้เยอะเลยนะครับผมพอขึ้นมาถึงจุดสูงสุดนะแล้วครับก็คือไม่ต้องขึ้นข้างบนเหมือนผมนะ อันนี้ผมแค่ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนรู้นะครับว่าจุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหน ก็คือคนก็เดินลงมาประมาณตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าคนไหนมี glider นะครับก็สามารถใช้ glider ในการ จอดแล้วก็ดูได้นะครับว่าตรงไหนเนี่ยคือที่ที่เราควรลงไป ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีเถาวัลย์นะครับที่ปิดพร้อมกับมีดอกไม้อยู่ประมาณ 2 ดอก พอเดินเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอกับของทั้งหมด 3 อย่างที่เราสามารถหยิบได้นะครับ ซึ่งสิ่งแรกนะครับที่เราจะพูดถึงกันก็คือ Pheonix Rod นั่นเองนะครับผมและสำหรับตัว Pheonix Rod นะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นไฟแล้วก็จะเป็นเบ็ดที่ติดไฟนะครับ แล้วก็มีปีกของ Pheonix อยู่นั่นเองนะครับผมสำหรับ stat ของ Pheonix Rod นะครับก็จะอยู่ที่ Lure Speed 55% Luck 30% Control 0.02 Resilience 10%และ max กิโลกรัมอยู่ที่ 2,800 และจะมีpassive พิเศษสำหรับตัวของ rod นี้ด้วยนะครับผมจะมี 10%นะครับในการจับปลาทุกๆตัวนะครับ สามารถติดเป็น blaze ได้นะครับผมก็คือปลาจะติดไฟนั่นเอง และสำหรับไอเทมต่อไปนะครับก็คือ Earth Fragment นะครับก็สามารถหาเก็บได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับผม และต่อมานะครับไอเทมต่อไปที่สามารถซื้อได้ในราคา 250,000นะครับคือ Eclipse Totem นะครับซึ่ง Eclipse Totem เนี่ยสามารถอัญเชิญเป็นอีเวนต์ใหม่หรือว่า Solar Eclipse Event ได้นะครับสำหรับวิธีการเอา Meteorite Totem นะครับหรือว่า Meteor Totem นะครับก็คือให้มาตรงเกาะ Losit Bay นะครับผมก็ Roslit Bay นะครับก็คือตรงเกาะนี้เกาะที่มีภูเขาไฟทุกคนเข้าไปตรงโซนภูเขาไฟนะครับผมมีวิธีลัดให้ทุกคนอยู่ ก็ถ้าเป็นวิธีเข้าทั่วไปนะครับก็จะคุณเข้าไปในภูเขาไฟแล้วก็parkour ขึ้นไปนะครับก็จะเจอตัวของโทเทมนะครับผมมีวิธีลัดให้ทุกคนอยู่ ก็คือทุกคนมาตรงนี้นะครับ ตามผมมาเลย ก็จะเป็นข้างหลังตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนใช้อะไรก็ได้นะครับ จะขี่เรือมาก็ได้นะ แต่ตัวผมไม่ได้ขี่เรือมา ก็จะใช้เป็นตัวของ Tiebreaker นะครับในการ พุ่งไป พอเรามาถึงจุดหมายของเรานะครับ ก็ให้เราปีนขึ้นไปเลย ใช่ครับ ปีนขึ้นไปอย่างนี้เลย มันมีเป็นผาชันๆอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนปีนขึ้นไปอย่างนี้เลย ปุ๊บ ก็จะมาถึงเรียบร้อยนะครับ ตรงที่ที่เราสามารถซื้อตัวของ Meteor Totem นะครับ โลซิต Meteor นะครับผม นี่ก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยนะครับ Meteor Totem ในราคาที่ 75,000 นะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเบ็ดนะครับ เราไปดูช่วงต่อไปก็คือช่วงของ Fragment นั่นเองนะครับผมสำหรับ Fragment อันแรกนะครับ จะชื่อว่า Ancient Fragment นะ จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ได้นะครับผม Ancient Fragment นะครับ จะมีรูปร่างที่เป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งวิธีการ obtain Ancient Fragment เนี่ย จะสามารถตกได้จากทะเลรอบๆเกาะ Ancient Isle ได้เลยนะครับผม และสำหรับอันต่อไปนะครับคือ Earth Fragment นะครับ ซึ่งเป็นของใหม่ที่สามารถหาได้จากที่เมื่อกี้ที่เราไปหยิบมา ซึ่งสามารถหยิบได้เพียงแค่คนละอันหนึ่งเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถหยิบได้มากกว่า1อันเนาะและสำหรับสถานที่ต่อมานะครับคือสถานที่ที่จะเอา Fragment อันต่อไปนะครับ ก็คืออันสีน้ำเงินที่ อยู่ใต้ทะเลนะครับ ซึ่งจะมีชื่อว่า Deep Sea Fragment นะครับ ซึ่งสามารถเก็บได้จากใต้ทะเลตรงนี้เลย ก็คือสามารถเก็บได้จากตรงน้ำตก ก็คือสามารถเก็บได้จากตรงน้ำตกที่อยู่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผม และสำหรับ Fragment สุดท้ายนะครับ ก็จะอยู่บนยอดสุดดังต้นคลิปที่ผมบอกไปเลยนะครับ ก็คือจะอยู่ข้างบนสุดนะครับ ซึ่งสามารถเก็บได้เฉพาะแค่ตอนที่ช่วง Solar Eclipse Event เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้ตังค์ทั้งหมด 250,000 หรือรอเกิดตามธรรมชาตินะครับ ซึ่ง Solar Eclipse เนี่ยสามารถเกิดตามธรรมชาติได้เช่นกันนะครับผม สำหรับสถานที่ต่อมานะครับก็คือ Ancient Archive นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาในน้ำตกตรงที่เก็บ Deep Sea Fragment ดังกล่าวนะครับ คือเข้ามาในน้ำตกตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถปีนต้นมะพร้าวแล้วก็ขึ้นมาปรากฏขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาข้างในตรงนี้เลย แล้วทุกคนก็จะเจอเป็นรูปตัวของ relic อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกด E นะครับ เพื่อใช้เชือกนะลงไปนั่นเอง แล้วพอลงมาข้างล่างนะครับ ทุกคนจะมีประตูขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง จะปิดกั้นทุกคนไว้นะครับ แต่ผมทำการเปิดประตูไปแล้วเนาะก็สำหรับเงื่อนไขนะครับในการเปิดประตูของ Ancient Archive เนี่ยก็คือต้องใช้ Fragment ทั้งหมด 4 Fragment แล้วก็ต้องใช้ Player นะครับทั้งหมด 4 คนในการหมุน Puzzle ของตัว Ancient Archive นะครับ ซึ่งสามารถหมุนได้โดยการใส่ตัวของ Fragment เข้าไปใน ตัวของ Event อย่างนี้ก็ให้ทุกคนนะครับ ถ้าใส่ Fragment ไม่ได้เนี่ย ให้ทุกคนมาเหยียบตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วจะมีขึ้นว่า Input Fragment เราก็สามารถกด E เพื่อใส่ Fragment เข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าหาก ตัวของ Event เนี่ย ไม่ใช่ตัวของ Solar Eclipse นะครับ จะไม่สามารถกด E เพื่อ rotate ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของ Event Solar Eclipse ในการหมุนตัว Puzzle ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีแก้ Puzzle ก็คือพอหลังจากทุกคนหมุนเสร็จปุ๊บนะครับ สามารถหมุนได้ก็คือเปิด Solar Eclipse อะไรเรียบร้อย ให้ทุกคนหมุน Puzzle นะครับ ให้ตัวของ Fragment เนี่ยชี้มาทางด้านตัวของเรานั่นเองนะครับ ก็คือหมุนเรื่อยๆจนกว่ามันจะชี้มาหาตัวเรานะครับผม ถ้าตัวของประตูเนี่ยสามารถใช้งานได้สำเร็จนะครับ หรือใช้งานได้ ตัวของประตูเนี่ยจะมีสีแสงสีต่างๆขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่าง Deep Sea ก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าขึ้นตรงประตูนะครับผม แล้วก็โซล่าจะเป็นสีส้ม ส่วน Earth ก็จะเป็นสีเขียว และตัวของ Lunar นะครับก็จะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับผม แล้วพอหลังจากเปิดประตูเข้ามาได้นะครับ ตัวของ Ancient Archive เนี่ยจะมีBestiary ใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีปลาอยู่ทั้งหมดเพียงแค่ 6 ตัวเท่านั้นนะครับผม ซึ่งตัวของสถานที่นี้นะครับมีความสำคัญยังไง ซึ่งมีความสำคัญในการที่สามารถให้ทุกคนเนี่ย สามารถ craft เบ็ดใหม่ที่มาทั้งหมด 10 เบ็ดได้นะครับผม ซึ่งเราก็ได้ทำการดูเบ็ดที่ซื้อได้ไปทั้งหมด 2 เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็เหลือแค่เบ็ด craft อีกทั้งหมด 10 เบ็ดนั่นเองนะครับผม ก็เดินทางตามผมมาได้เลยนะครับ ในการที่จะไปหา Anvil ตรงกลาง นะครับ ทุกคนสามารถตกลงไปข้างล่างได้นะครับ คือตกลงไปแล้วไม่ตายนะ แต่ว่าอย่าว่ายลงไปนะครับผม ถ้าว่ายลงไปก็จะตายนั่นเอง พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ แต่ผมลืมบอกกฎหนึ่งของประตูไปเลย คือประตูนี้เนี่ยจะเปิด player แค่ player คนหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าประตูเปิดนะครับ ก็คือสามารถเปิดเข้ามาได้ด้วยการที่ เราเหยียบทั้งหมด 4 คนใช่ไหมก็จะมีแค่ 4 คนเท่านั้นนะครับ ที่สามารถที่จะเห็นประตูเปิดนะครับ คนอื่นก็จะไม่เห็นด้วยนะครับ และประตูก็จะไม่มีวันปิดนะครับ ก็คือจะเปิดตลอดไปเลย นะครับ ถือว่าดีเหมือนกัน และสำหรับตัวของ Anvil นะครับ ก็จะมีเบ็ดทั้งหมด 10 เบ็ดให้เรา craft เลยนะครับ โดยที่จะมีเบ็ดที่เลเวล5ตั้งแต่เลเวล 50 นะครับ จนถึงเลเวล 750 ให้เรา craft ถึง 10 เบ็ดเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งตอนนี้ตัวผมเองนะครับ ก็อยู่ที่เลเวล 100 นะครับ ก็เลยสามารถ craft ได้แค่ 3 เบ็ดก็คือ Precision นะครับ Wisdom Rod แล้วก็ Resourceful Rod นะครับผม ซึ่งในอนาคตเนี่ย ถ้าผมมีโอกาสนะครับ ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูจริงๆนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าต้องใช้เลเวลถึง750 เลเวลเลยทีเดียว คือใช้เยอะมากนะครับผมในการ ได้มานะครับ ในเมื่อตอนนี้มีแค่นี้นะครับ ก็จะมีรีวิวแค่ 3 เบ็ดก่อนนะ คือ Precision Rod นะครับ ก็จะมี Lure Speed อยู่ที่ 20% Luck อยู่ที่ 150 Control อยู่ที่ 0 Resilience อยู่ที่ 5 และสามารถตก max กิโลกรัมได้ที่ 12,000 กิโลกรัมนะครับ และก็วิธีการ craft แล้วก็จะใช้ Amethyst แล้วก็ตัวของ Mythic Rod นะครับ แล้วก็ตัวของไอเทมใหม่นะครับ ก็จะมีไอเทมใหม่ที่เป็นสามารถตกได้จากทะเลหรือว่าหาจากกล่องหรือว่าอะไรประมาณนี้อีกเยอะเลยนะครับ สามารถหาได้ นะครับผม และตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ Wisdom Rod นะครับ Wisdom Rod จะมี roll speed อยู่ที่0นะครับ Lucky อยู่ที่ 20 Control อยู่ที่ 0.05 นะครับ และก็ Resilience อยู่ที่ 0 นั่นเอง ซึ่ง max กิโลกรัมนะครับก็จะอยู่ที่ 800 กิโลกรัมเป็นต้นนะครับผม สำหรับเบ็ดต่อมานะครับจะเบ็ดของ Resourceful Rod นะครับซึ่งจะมี roll speed อยู่ที่ 15% Luck อยู่ที่ 20 Control อยู่ที่ลบ 0.01 นะครับ แล้ว Resilience อยู่ที่ 0 แล้วก็ max กิโลกรัมนะครับจะอยู่ที่ 1,000 กิโลกรัมนะครับผม และก็นี่น่าจะเป็นทั้งหมดของอัปเดตใหม่ของ Fisch เท่าที่ผมพอจะ สรุปมาให้ผู้คนดูได้ภายในคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่าเกม Fisch มีอะไรอัปเดตอย่างนี้นะครับผม และก็สำหรับคนที่ ต้องการอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าข้อมูลนะครับ ผมจะลองมาทำคลิปอัปเดตหลายๆหลายๆครั้งนะครับผมก็รอไปแล้วกันนะ ว่าผมจะทำคลิปอัปเดตตอนไหนนะครับ เพราะผมก็เล่นเกมนี้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือเล่นอยู่พอสมควร นะครับ ก็ถ้าอยากให้มีคลิปสอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมเกี่ยวกับเกม Fisch เนาะนั้นก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ